อยากรู้ไหมว่าทำไมบางคนถึงมีชีวิตที่ร่ำรวยและมีความสุข ก่อนอื่นมาร่วมกันกล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิมุฮัมมัดเพื่อขอความเมตตาจากพระองค์กันก่อนนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่าน วันนี้ผมมีความลับที่จะเปลี่ยนชีวิตทางการเงินของทุกคนให้ดีขึ้นแบบก้าวกระโดดมาฝากกันครับ นั่นก็คือ อามัลดึงดูดทรัพย์ที่ทรงพลังที่สุด ในอิสลาม หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราต้องทำอามัลเหล่านี้ คำตอบก็คือการทำอามัลเป็นเหมือนการเปิดประตูแห่งความเมตตาจากอัลลอฮ์ซอบริษัท พระองค์ผู้ทรงประทานริสกี ปัจจัยยังชีพ ให้แก่เราอย่างไม่จำกัดการที่เราขยันทำอามัลก็เหมือนกับการที่เราแสดงความขอบคุณต่อพระองค์ และเมื่อพระองค์ทรงพอพระทัย พระองค์ก็จะประทานริสกี ให้แก่เราอย่างมากมายเกินความคาดหมายอามัลที่ว่านี้ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยครับ เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้ในชีวิตประจำวันเพียงแค่เรามีความตั้งใจจริง และทำด้วยความบริสุทธิ์ใจอามัลเหล่านี้ไม่ใช่แค่พิธีกรรมแต่เป็นวิถีชีวิตที่นำพาเราเข้าใกล้พระองค์มากขึ้น และเมื่อเราเข้าใกล้พระองค์ความร่ำรวยและความสุขก็จะเข้ามาในชีวิตของเราเองครับ อย่ารอช้าเลยครับ มาเริ่มทำอามัลเหล่านี้ไปพร้อมๆกันแล้ว คุณจะเห็นผลลัพธ์ที่น่าอัศจรรย์ด้วยตัวคุณเอง อามัลแรกที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ การละหมาดให้ตรงเวลา การละหมาดเป็นเสาหลักของศาสนาอิสลาม และการละหมาดให้ตรงเวลาเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ซอบริษัท ทรงโปรดปรานมากที่สุด เมื่อเราละหมาดตรงเวลาเราก็แสดงให้เห็นถึงความเคารพ และความจงรักภักดีต่อพระองค์ และเมื่อพระองค์ทรงพอพระทัย พระองค์ก็จะประทานริสกีให้แก่เราอย่างมากมาย นอกจากนี้การละหมาดยังช่วยให้จิตใจของเราสงบ และมีสติทำให้เราสามารถตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ได้อย่างถูกต้องและแม่นยำ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการทำธุรกิจและการลงทุนการละหมาด ไม่ใช่แค่ภาระหน้าที่แต่เป็นการสื่อสาร โดยตรงกับพระผู้สร้างเป็นการขอความช่วยเหลือและขอพรจากพระองค์ ดังนั้นอย่าละเลยการละหมาดนะครับ พยายามละหมาดให้ครบทั้งห้าเวลาและละหมาดให้ตรงเวลาทุกครั้งแล้ว ชีวิตของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอน ผมรับประกันได้เลยว่าการละหมาดจะนำพาความสำเร็จและความร่ำรวยมาสู่ชีวิตของคุณอย่างแน่นอน เพราะเป็นการเปิดประตูแห่งความเมตตาจากอัลลอฮ์ซอบริษัทอย่างแท้จริง อามัลที่สองที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ การบริจาคทาน ซอดาเกาะ การบริจาคทานเป็นการช่วยเหลือผู้อื่น ที่ยากลำบากกว่าเรา และเป็นการแสดงความเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อต่อสังคมเมื่อเราบริจาคทานอัลลอฮ์ซอบริษัท จะทรงตอบแทนเราด้วยริสกีที่เพิ่มพูนขึ้น และจะทรงปกป้องเราจากภัยอันตรายต่างๆ การบริจาคทานไม่จำเป็นต้องเป็นเงินทองเสมอไปอาจจะเป็นสิ่งของอาหารหรือแม้แต่การช่วยเหลือผู้อื่น ด้วยแรงกายแรงใจ ก็ได้การบริจาคทานเป็นเหมือนการลงทุนกับอัลลอฮ์ซอบริษัท ซึ่งจะได้รับผลตอบแทนที่มากมายมหาศาลในโลกหน้า และยังช่วยให้ชีวิตของเราในโลกนี้มีความสุข และความเจริญก้าวหน้าอีกด้วยอย่าคิดว่าการบริจาคทานจะทำให้เรายากจนลง เพราะในความเป็นจริงแล้ว การบริจาคทานจะยิ่งทำให้เรามั่งคั่งและร่ำรวยขึ้น เพราะเป็นการเปิดทางให้ริสกีไหล ฮาเทมาอย่างไม่ขาดสายจงจำไว้เสมอว่ายิ่งให้ ยิ่งได้ และยิ่งแบ่งปันยิ่งมั่งคั่ง การบริจาคทานจึงเป็นอามัลที่สำคัญอย่างยิ่งในการดึงดูดทรัพย์และความเจริญก้าวหน้ามาสู่ชีวิตของเรา อามัลที่สามที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ การอ่านอัลกุรอาน อัลกุรอานเป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาอิสลาม ซึ่งเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องและดีงาม เมื่อเราอ่านอัลกุรอานเราก็จะได้รับความรู้และความเข้าใจในศาสนามากขึ้น และจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ซอบริษัท การอ่านอัลกุรอานยังช่วยให้จิตใจของเราสงบ และมีสติ และช่วยให้เราสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างชาญฉลาด การอ่านอัลกุรอานไม่ใช่แค่การอ่านออกเสียงแต่เป็นการทำความเข้าใจในความหมาย และนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันเมื่อเราทำตามคำสอนในอัลกุรอานชีวิตของเราก็จะมีความสุข และความเจริญก้าวหน้า และจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ซอบริษัท อย่างมากมายการอ่านอัลกุรอานเป็นเหมือนการชาร์จพลังให้กับจิตวิญญาณของเรา และช่วยให้เราสามารถเผชิญกับอุปสรรคต่างๆ ในชีวิตได้อย่างเข้มแข็งและมั่นคง ดังนั้นพยายามอ่านอัลกุรอานให้ได้ทุกวันแม้ว่าจะเพียงเล็กน้อยก็ตามแล้ว ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน อามัลที่สี่ที่ผมอยากจะเน้นย้ำก็คือ การรักษาศีลอด การถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งในศาสนาอิสลาม และเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ฝึกฝนตนเอง ให้มีความอดทน และมีสติการถือศีลอดไม่ใช่แค่การงดอาหารและเครื่องดื่มแต่เป็นการงดเว้นจากการทำความชั่วทั้งปวง และเป็นการทำความดีให้มากที่สุด การถือศีลอดช่วยให้เราเข้าใจถึงความยากลำบากของผู้อื่น และช่วยให้เรามีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้น นอกจากนี้การถือศีลอดยังช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรง และช่วยให้จิตใจของเราสงบ และมีสติการถือศีลอดเป็นเหมือนการล้าง บาปและเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม เมื่อเราถือศีลอดด้วยความตั้งใจจริง และทำด้วยความบริสุทธิ์ใจอัลลอฮ์ซอบริษัท จะทรงตอบแทนเราด้วยรางวัลที่มากมายมหาศาล และจะทรงประทานริสกี ให้แก่เราอย่างไม่จำกัด การถือศีลอดจึงเป็นอามัลที่สำคัญอย่างยิ่งในการดึงดูดความเมตตาจากอัลลอฮ์ซอบริษัท และนำพาความสำเร็จและความร่ำรวยมาสู่ชีวิตของเรา และอามัลสุดท้ายที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ การขอพร ดุอา การขอพรเป็นการสื่อสาร โดยตรงกับอัลลอฮ์ซอบริษัท และเป็นการขอความช่วยเหลือจากพระองค์ในทุกเรื่องเมื่อเราขอพรด้วยความบริสุทธิ์ใจ และด้วยความเชื่อมั่นอัลลอฮ์ซอบริษัท จะทรงตอบรับคำขอของเรา และจะทรงประทานสิ่งที่ดีที่สุด ให้กับเราการขอพรเป็นเหมือนการเปิดประตูแห่งความหวัง และเป็นการเติมพลังให้กับจิตใจของเราเมื่อเราเผชิญกับความยากลำบากหรือความท้าทายต่างๆ การขอพรจะช่วยให้เรามีความเข้มแข็ง และมีกำลังใจที่จะก้าวผ่านอุปสรรคเหล่านั้นไปได้การขอพรไม่จำเป็น เห็นต้องมีรูปแบบที่ซับซ้อนเพียงแค่เรายกมือขึ้นและขอพรจากอัลลอฮ์ซอบริษัท ด้วยความจริงใจก็เพียงพอแล้ว การขอพรเป็นเหมือนอาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่เรามีและเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราสามารถเอาชนะทุกสิ่งได้ดังนั้นอย่าละเลยการขอพรนะครับ ขอพรจากอัลลอฮ์ซอบริษัท ให้พระองค์ทรงประทานความสำเร็จและความร่ำรวยมาสู่ชีวิตของเราแล้ว คุณจะพบกับความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณอย่างแน่นอน เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับอามัลดึงดูดทรัพย์ที่ผมได้นำมาฝากกันในวันนี้ผมหวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากอามัลเหล่านี้ และนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะครับ อย่าลืมนะครับว่าการทำอามัลต้องทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ และด้วยความเชื่อมั่นในอัลลอฮ์ซอบริษัท แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่น่าอัศจรรย์ด้วยตัวคุณเอง หากเพื่อนๆชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิต และได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ซอบริษัท อย่างมากมายนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนความดีงามของทุกท่าน